ยพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง หนทางพี่น้อง อดคิดฮอดคิดถึงยายแปบ่ไหวป้าเถอะ
รถหลาย
ยายแปเอ้ย คิดฮอดเด้บ่เห็น
เห็นไรยังจะเอากกกะลางลงอยู่
อ่ะอีกแหละ
มันจะได้เห็ดหัวมันสิ ทางนั้นก็ไว้โง่โลดอีก
งูรถเห็นยังอีก
พวกแก่ดิน
คิดฮอดคิดถึงเด้บ่เมื่อจักเทื่อ ออกมาหาอยู่หน้ารถจังปึงจังปึงอยู่ ไผใส่หยังอยู่หลุมพวกเขาเจ้านะ
เออเขาเจ้ายังขา
ปู้ บ่แม่นน้อยๆเด้อนี่เนาะหนทางนี่
ก็ได้ บ่แม่นดินหินแห่มันละเอียดมันเป็ดออกเป็ดออกบ่จ้อยว่า
ไม่ได้แต่
หึ
ไม่พ่วง
มันเหยียบแล้วมันเป็ดออก
เนาะ
แม่พี่น้อง
มันบ่แม่น
เจ้าเห็ดหัวน่ะคือเห็ดบ่กวาง
บ่มาได้ยังจะเอายับเข่าอยู่เอาเข่า บ่จ้อยมาเวียนใช้เสือเลยมัน
เขาเจ้าให้ค่า ปลอบมุกปลอบใจคนละได้ก็ห้าร้อยใช่บ่นะ บ่
เออ
<laughs> เขาเจ้าให้คนละห้าร้อยบาทพี่น้องขอทางเที่ยวลงหน้าเขาเจ้าแล้ว สุดเหล่งเลยแล้วจวดขามทง ดอนทองเจ้าตัวนั้นเขาเจ้าก็ตำเป็นทางไปเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยยายแปรว่ะ
เขาคือบ่เอาอันที่เรื่องที่
ทางนี้ก็ผู้พี่น้องสุดติ่ง นี่คือ
เขายังเสียอะไร ยังจะเอา
เอฟ ซี ถามว่าเป็นนั่นหนทางรถจักรหรือทางรถใหญ่หนทางรถใหญ่โลดแหล้วพี่น้องเอ้ย
ยังว่าที่โดดนี่ต้องสวนงัวแต่ยังบ่ทันได้มาอยู่
อันนั้นงัวเถิกน่ะเห็นน่ะ
ให้คอยบ่
ฮะ
ไม่แปะ ให้คอยบ่ห้าพัน
มื้อแล้วก็สิเมื่อจะก่อนยังจะเอาของกระลางลงมันก็เฮ็ดยังบ่ได้ลงไปมันก็หมุนในปุ้ยแล้วเนาะเฮ็ดหัวไป
โอ้ยเจ้าก็เฮ็ดอ้อมเลยเฉพาะนี่แล้วก็แล้ว
โอ้ย คือเห็นอ้อมคอกเฟืองอะไรกะยา
กอกเฟืองนะ
เออ
งัวเขาอันวนกระโดด ไปหาเป่งน้ำให้งัวงวดเขาอันที่มากิน
หัว
โอ้
ก็ใครควรสิป้าเฟื่องไว้นั่นนี่แต่ว่า
เด้นี่เธอสิเฮ็ดอันหัว
เขาสิเฮ็ดแล้วเขา ตอนนั้นแล้วเขาก็สิขึ้นมาแล้วเขาก็สิเอาลงเลย เขาก็สิมาเอาตอนี่ออกอีกนี่ ตอทั้งนั้นทั้งนี้
โอ้ยเผื่อสิเฮ็ดแล้ว โอ้เผื่อสิสุดพู้
ยับเอาพูดอีกบ่พูด
เออมาแล้วเอาคนแล้ว อันดีหนึ่งแล้ว มาจอดแล้วที่หนึ่งเขาก็มา เหยียบแล้วมันเป็ดเข้ามาว่าจอยว่าห้องแนวบ่แม่นดินหินแห่เนาะ ดินดาก เองว่าพอดีมือกลางจ้องเบื้องหนึ่ง แล้วมันติดดินหล่น
เอาลงลงดินแดง ดินแดงเนี่ยเอาลงเลย เอาไว้
เฮ็ดเสียดไว้ซื่อ
ลงดงดินแดงเนี่ยจบ เอาแป้งให้ดีๆ
โอ้ย เผื่อยายแปสิแล้วพี่น้องเฮ็ดสุดเร่งขึ้นพู้นแหล้วพู้
อ่ะพูดแล้วพูดแล้วเขาก็ยังมีคนโง่โลดจังว่า เขาว่าขอจะก่อนเขาอ่ะ
สอง สองสามมื้อมื้อนี้ในบักชะลี่เด้อ
มือนี่ก็สิเมื่อจะก่อน ที่ทางเขาก็
เฟืองเจ้าน่ะบ่ยังดอกยายแปเพื่อนน่ะมีแต่เฮา คันแม่นเจ้าเฮ็ดรั้วอ้อมเฟืองน่ะสิสิไคกว่า
อ้อมได้ไดอ้อมเดินที่แล้วมันตัวมันสิไทย
อ้อมเดินแล้วเพื่อเขาจะเฮ็ดแล้วจักมื้อ
เพื่อเขาเจ้าสิเฮ็ดถมแล้ว
เว้ยยังทันได้ล้างบ่จ่อยขึ้นมานี่
อืม
มื้ออื่นเขาก็ย้ายหมองแหละ มันในรถเขาเพ่แน่ รถเขาเพ่แน่ก็เลยซะ เว้าน้ำมัน
ว่ามึงขุดหยังก่อนน่ะ
เฒ่าแก่ ตัวเองว่านะเฒ่าแก่ของเขาก็อยากพักผ่อนตัวเองว่าแบบสิปฏิรถตัวนั้น
อืม
ว่าว่าเสร็จของรถซะก่อนว่าจังแค่ว่าซั่น
เออพอดีเลยได้แค่เพื่อนมาลงเตา
ไม่เราคงรักเขาแล้วไปนี่นะ
ว้ายเวลาบอกเบิดก่อนมันก็แล้วแล้วแหละ
หั้นน่ะน่ะก้านทางเทิงน่ะก็เป็นหลักใต้ได้เบิดแหละฮะ
อ่าเป็นเพิ่นตามได้ นี่แหละมันจะได้นับเขาอยู่แล้ว
ล่างเขาลงก็ได้
บ้านนั้นน่ะ บ้านบ้านบ้าน ยก ยกคือลุงเรื่องมัน ยังบ่ได้พ่อ ก็ไป ยังอยู่โหลดหนึ่ง และเอาเมื่ออีดอกพ่ออีดอกรักหัวแม่แดงกับอันนี้
ขุดเรียบร้อยแล้ว
พุดมาหอดเลยเขาว่าขอทานไปก่อน
อันนี้เฮ็ดมื้อนี้ไอ้หยอ
เออมันอันนั้น มัน สวนกับรถเขาลูก เขาบ่มีบ่อนงูจักดิ
อืม
ฮะ ไม่ใช่ บ่ เขาแก่อยู่ได้พอเฒ่า รถเขาเพเห็นอันเขาอันเขาแก่เว่าอยู่เด้มื้อเช้านี่ฟังช่วยนี่ คอยว่าเขาก็เขาเจ้าก็อยากพักผ่อน มาเลี้ยวลงไปพอเห็นเวียนในรถจักว่าอันอันน่ะบ่จักว่าซะ จักว่าอันบ้าหมูว่าจักรถเขาเจ้าอันบ่เป็นตาเอา จังได้เสกนั่นแล้วเฒ่าแก่ว่าบ่เสกเบิ่งรถซะก่อนจังแก่ว่าซั่นนะ คอยแล้วว่าห้วย ของเขาเจ้าอยากพักผ่อนตัวเองว่ะ
โอ้ขุดเลิกเติบไปในแปรเนาะส่ำนี้จั่งแน่นนี่
มักมามถิ่มมี ทั้งรถสี่คันหนึ่ง
มัด
ลูกไปมัดเอาอันห้าหัวเก่าหันแล้ว มามัด ฮะ
เป็นข้อยเฮ็ดเกี้ยวใส่เฟืองนี้ล่ะว่ะ
อาศัยเขาเป่งน้ำแล้วพอได้ให้งัวกินนะพ่อเฒ่า เขาเป่งไว้แล้วแค่นี้อัน พ่อได้อันนั้น มันกระทำกันแล้วก็เห็ดขึ้นปังหัก มันไม่หัวมีอยู่ แล้วแป้วแบกเอาไม้อันหัวเก่าตะกร้าอันนี้ มันจะได้ตัดใหม่
เราดุขนาดพี่น้องเอ้ย ตำติ๊กตำต้อยคือว่าหลายคนเคยเฮ็ดผู้เดียวเคยอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
งัวอีดำเจ้าน่ะโอ้ยไปเวียนเขาชวนบักพีดของเว้นนี่ โอ้ซ้ำหนึ่งบ่ได้อยู่เด้อหัวนะ ก็ไปคัดพระกระตู เออหัวจักทางออกแล้วงัวอีดำเจ้าน่ะซ้ำ งัวนี่มันเวียนลงข้องลงข้องลงข้องว่านี่กะ อาศัยมัดนะห้าวมันบ่แน่น ว่าท่านได้มัดบ่นี่ก็สิไข่ดอก อันนี้เขาก็ว่าขอน่ะว่าสิพาเฮ็ดจอดไล่เขาว่า ยังจะเอาพวกอล่างลงอยู่เขาว่า
อืมเขาเจ้าขอก็หยุดให้เขาเจ้านะเฮ้ยจักหน่อยเขาเจ้าเอาลงมันทับ ได้เฮ็ดใหม่อีก
ภาพประเทศใหม่อีก
เออบ่แล้วอีก
แต่พูดนี้แล้วเอาเห็ดอันพื้นเลย
อืม
พระเจ้าง่ายขึ้นมาพระเจ้าก็กอลงเลย
จะบ่ติงเนาะบ่มัดใส่กันแล้วอะ แน่นแล้วเว้ย
อืม ไม่หัวเก่ามันมีเนาะทางว่ายัง เห็ดขึ้นไป เฮาพอได้หญ้าป่งก็พอได้ให้งัวเฮา เพื่อเฮาสิได้เห็ดอีก
อืม
ฝนตกมันก็ป่งเนาะ
ยอมรับว่าเลาดุพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับหยัง กับซี้นน่ะบ่
อืม
เฮ็ดแนวใดกิน
เจ้ามัน ลาบตะกะ บักหม่ำว่าแม่ ชกเลย โอ้ยชกเลยให้ได้ มันลายซีดแล้วนี่วะ เฮ็ดเฮ็ดปักกระตูจังนี่
บักหม่ำก็กินซกเล็กอีก
เฮ็ดปักกระตูงัวนั่นนี่ฮะมันเขาพอล้มตัวงัวเขามางัวตัวเอง เวทอ้อมเฟืองมันก็จะเฮ็ดขึ้นไปนี่บ่ดีเพราะเขาได้ขังงัวตัวเอง
อืม
มันรักกูอะพ่ออยู่
มัดใส่ มัดใส่หันใส่นี่ก็พอเองแหละ สามีคุณก็ฮะ ออกเมือมื้อเช้านี่ สวยแล้วข้าวยังบ่ได้นึ่งอยู่
เสีย
หาพี่ยังหาเสียม
อย่าหาเสียม
บักหม่ำเอาไปถามบักหม่ำพู้น
มา มาเสียมน่ะสิขุดอันนี้ลักหัวนี่
เฮ้ยพี่น้องเฮือนเขา
อื่นก็สิเมื่อหดพักหดหยังก่อน
เฮือนเขาเจ้าอั่นผู้ขอทางน่ะก็พู้ หลังงามงาม พากหลังนี้ขึ้นไปพี่น้อง
ไม่ใช้เสียมน่ะ
หลังงามงามสวยสวยปุ้น เขาเจ้าเป็นช่าง พู้นแหละพี่น้อง
ผู้ทางก้อนเอาไม้แล้วบักหม่ำมันคือว่าทางวะ จะไว้อันเขียดมาเลยนี่ ไปทางนะก็มา ก็ห้องพ่อเฒ่าน่ะ เนี่ยพ่อเฒ่า
ดินหน้าทางยายแปก็บ่ได้กว้างดอกพี่น้อง คันแม่นว่าได้ปลูกเรือนดินขึ้นหลังหนึ่งก็พอดีเนาะ พอดีบ่แคบเนาะ
แนวช่องหลัง
สองหลังคันแม่นเอาเสียดออกไปนี่หากปลูกอยู่หว่างเรือนเก่ายายแปนี่พอดีหลังหนึ่งพอดีงามนะ ดินยายแปนี่พอดีงาม
ฮะ ไปเวียดดูอันอัน เขียนว่าดำโตมันแตกเลย ไปเพิ่งเขานิ่ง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 ได้ ลูกก็เป็นอันเดียวกันเนาะเธอมันแทง ลูกอื่นนะเหรอ แท้เรียกบักติบนะไก่กันโตยังเบิ้นเข่าแล้วพอเฒ่า ว่าจะจก ได้ปากจกได้
โอ้ยขนลุกได้ยินเสียงยายแปสับดินพี่น้องเอ้ยหือ ดินทรายเสียงเบิดขัว ออกมาส่องเบิ่งยายแปพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งยายแป เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่แหละพี่น้องเอ้ย เราคนดุพี่น้องยายแปนั่นดุแฮง เลาก็สิค่อยเฮ็ดผู้เดียวเลาจนสุดพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ยลาคลิปส่ำนี้ละจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังมุกกำลังใจ